ครับ สวัสดีครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ reg ดอท mbu ดอท ac ดอท th นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขยายให้ดูเป็นแบบนี้ นะ นี่นะลูก reg ดอท mbu ดอท ac ดอท th นะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล เนี้ยครับเข้าไปข้างบนได้เลยนะครับ ก็ตอนพิมพ์ก็สังเกตดีๆนะครับ เพราะว่าไอ้ระบบตัวเนี้ย <coughs> อ่ามันจะมี ยู อาร์ แอล คล้ายๆกันอ่าหลายๆ มหาลัยนะครับ บางทีเราพิมพ์ผิดตรงนี้ปุ๊บ มันก็เด้งไปอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ล็อกอินไม่ได้เนาะ พอเข้ามาเสร็จตรงนี้ปุ๊บ เราก็ดูเลยครับว่า อ่าตอนเนี้ยเรามีเวลาถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ละปีก็จะมีระยะเวลาขึ้นบอกนะครับจะในตัวอย่างเนี้ยมันเป็นของเทอมสองหกแปดเนาะ อ่าก็จะมีระบุมาว่า อ่าภาคปกติอ่าภาคปกติก็มีช่วงช่วงนี้นะครับถึงสามพฤศจิกายนนะ ถ้าเป็นปี หกเก้า ปี เจ็ดสิบ ก็ วันตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะครับภาคพิเศษก็ตรงนี้นะครับอ่าพยายามกดให้ทันนะ ไม่งั้นมันจะมีค่าปรับเกิดขึ้นนะลูก จากนั้นหนูก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบปุ๊บ อ่า เราต้องกดให้อยู่ในช่วงเวลานะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่มีค่าปรับเนาะ อีกอย่างหนึ่งระดับในระดับของมหาลัยเองเนี่ยมันคือความรับผิดชอบต่อตัวเองเป็นหลักเลยนะครับ เราก็ต้องฝึกไว้นะครับ ฝึกไว้อ่ะจากนั้นลูกเราใส่อะไรต่อนะ นี่เลยครับ เลขทะเบียนนักศึกษาครับ เป็น password ที่เราเปลี่ยนไว้ตอนเทอมหนึ่งตอนที่เรากรอกข้อมูลเข้าไป นี่มาแล้วเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างของนักศึกษาอาจารย์คนหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้พวกเราดูนะ จากนั้นครับด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือหนูก็มาที่เมนูชื่อว่าการลงทะเบียน เห็นไหมลูก นี่ลงทะเบียน ปั๊บเข้าไป อ่า อันนี้จะเป็นรายวิชาที่มันขึ้นมานะครับ เทอมเทอมสองนะครับ อ่า มีค่าใช้จ่ายอยู่เท่านี้นะครับ เราก็กดต่อเลยครับ อันนี้คือยังไม่จบนะลูกนี่ ยืนยันการลงทะเบียน เช็คดูก่อนว่ารายวิชาเนี่ยมันตรงกับตารางครับ ถ้าตรงแล้วเราก็กดได้เลยนะครับ แล้วก็ คลิก ตรงนี้นะฮะ ยืนยันการลงทะเบียน อ่า มันก็จะมาที่หน้านี้ครับ นักศึกษาโปรดตรวจสอบรายการเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาบอกว่าเทอมสองเนี่ยเราจะเรียนวิชาอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราดูแล้วว่าโอเคตรงแน่นอนนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่ก็ตรงอยู่แล้วล่ะนะครับ เพราะว่าเรา ทางงานทะเบียนเนี่ยอำนวยความสะดวกให้นะครับ ก็คือลงวิชาไว้ให้ก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันการลงทะเบียนปุ่มนี้ ปึ๊บเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ทำไงต่อครับ เราต้องเนี้ยกรุณาคลิกที่ ปุ่มเพื่อดูผลการลงทะเบียนแล้วก็คลิกไปปึ๊บ อ่าจนมาถึงหน้านี้นะครับ อ่าแต่ว่ายังไม่จบนะฮะตอนนี้เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว สิ่งที่เราทำต่อไปคือเราจะเอา คิว อาร์ code ที่เป็น คิว อาร์ code รายบุคคลนะครับ เพื่อกดชำระเงินทางธนาคารนะครับ นี่เราก็กดตรงนี้เลย พิมพ์ใบแจ้งยอดเห็นไหมครับรูปปรินเตอร์ตรงนี้ต่อไปครับ ปุ๊บมาแล้วครับ เราหมุนลงมาข้างล่างสุดเลยเห็นไหมลูกนี่มันจะเป็นใบแบบนี้ เป็น คิว อาร์ code รายบุคคลเห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่ใช่สแกน ไปเลยนะลูกถ้าสแกนเลยเนี่ยหนูจ่ายเงินให้กับนักศึกษาคนนั้นเลยนะฮะ คือของใครของมันนะลูกตรงเนี้ย คิว อาร์ code ตรงเนี้ยนะครับ เราก็เปิดแอปกรุงไทยลูกแล้วเราก็ สแกนอ่าอาจารย์แต่ว่าไม่ได้สแกนนะครับ เพราะว่าสแกนปุ๊บเงินก็จะออกจาก บัญชีอาจารย์ไปเลยนะขออนุญาตปิด ปิดยอดเงินในบัญชีก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะฮะ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะขึ้นค่าเทอมมาแบบนี้เลยเห็นไหมลูก หกพัน บอกอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ หลังจากที่เราสแกนแล้ว หกพัน เป็นค่าเทอมลูก เราก็สแกนปุ๊บแล้วเราก็จะได้สลิปมาเลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นบุตรข้าราชการต้องการอ่าเขาเรียกว่าใบเบิกบุตรข้าราชการก็ มาสามารถรับใบเบิกสำหรับบุตรข้าราชการได้ที่ห้องทะเบียนนะครับ